สวัสดีครับพี่น้องชาววังนา ชาแนลครับมื้อนี้เราได้มาบ้านครับ พี่น้องครับบรรยากาศบ้านเรามื้อนี้ครับ อันนี้เป็นบ้านของคุณแม่เนาะกลับมาเที่ยวบ้าน แม่เราสิตำบักหุ่งสู่กินครับมื้อนี้กับอ่อม เอ๊ะอะไรแม่ถ่ายคลิปแหน่เฮ็ดหยังแม่
ตำบักหุ่ง
<laughs>
<laughs> ตำบักหุ่งน้ำตำปลาร้า
อืมตำปลาร้าบ่กับอ่อมไก่นะครับมื้อนี้เรามากินข้าวนำแม่ครับเบิ่งเฮ้ยแม่คือตัวน้อยแท้เบิ่งเบิ่งแม่กับลูกพี่น้อง
ผู้งามกว่ากันอยู่
<laughs> งามอยู่
<laughs>
บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ไปเราพาไปชมมุมอื่นครับ นี่ครับหน้าบ้านแม่ก็สิมีไก่น้อยจั่งซี้ครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอามาเพาะเอามาอุ่นไฟไว้อยู่ไว้ครับ ไปเดี๋ยวเราพาข้ามน้ำไปเบิ่งกล้วยครับ ไปตัดกล้วยโอ้น้ำไหลเด้อพี่น้องบรรยากาศดีดีครับอยู่นี่ มีสะพานข้ามน้ำเป็นของเราเองเนาะครับเนาะโอ้ยทุ่งนาทุ่งข้าวอันนี้ก็เป็นคลองน้ำยาวเข้ามาพี่เราเราหาเบิ่งกล้วยก่อนครับ อันนี้ก็รีบรีบอยู่แต่ทันได้ได้เที่ยกล้วยหอม นี่เห็นแล้วพี่น้องนี่ อันนี้เป็นต้นต้นยางนาอันนี้ก่อนนี้เราสิไปตัดนี่เป็นสะพานไม้ครับ เป็นสะพานเก่าเนาะแต่ยังแข็งแรงอยู่ไม่ไม่คือบ่ล่ะโอ้ผ่านฉลุยครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่ครับเนาะไก่แล่นมาแล้วหาเหี้ยกินนี่คอกไก่เฮาพี่น้อง อันนี้สิเป็นไก่พันธุ์เอาไว้เอาไว้ทำอาหาร อันนี้เป็นไก่ตีครับตัวนั้น นี่ก็โอ้ยางนาพี่น้องใหญ่เร็วเนาะปีกว่าสองปี นี่บรรยากาศบ้าน บ้านสวนของคุณแม่เนาะเป็นไงพี่น้อง มีน้ำมีคลอง มีสะพาน มีบ้าน พืชผักก็เต็มครับ นี่ก็น้ำมาเนาะน้ำก็ไหลเดี๋ยวเราพาไปชมมุมอื่นครับ
คุณทำอะไรอ่ะ คุณลื่นเหรอ
ล้างขี้ตมก่อนโอ้ยหยังวะ
ลื่นเหรอ
อืม
ลื่นเพราะ
แจกกล้วย
กล้วยตรงนี้นะครับ เนี่ย
เกือบตกน้ำ
เกือบล่วงน้ำครับ นี่บรรยากาศ
อิหยังกับพ่อ ฮะ อันนี้เอาอยู่บ่
คอกไก่
เอาอยู่บ่
ช่วงนี้คืน
ไปกลับไป หาเบิ่งกล้วย
ไปไหนคะ
หาเบิ่งกล้วยเลาะคอกไก่ครับ ตอนนี้เขาชี้กล้วย ผู้ใหญ่ไว้ด้วยต้นอิหยังวะ บักลิ้นจี่
ต้นลิ้นจี่
จี่มันไว โตไวอย่างนั้นนะ อืมศาลาพักใจครับ ที่
ไหนคะศาลาพักใจ
ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ มีชิงช้าด้วยนะคะ
อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นคลองน้ำข้อข้อไก่เราจะทำไว้แบบแปลงที่ไว้ให้เพื่อควายลงฝั่งนู้นนะครับ ที่เราวางแผนไว้ตรงนี้ก็จะทำเป็นคอกควาย อันนี้ก็จะทำเป็นน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเป็นบ่อพักน้ำครับ นี่ ไปเอาไปไปหาเบิ่งกล้วยต่อ โอ้มีบ่เนาะ คือมันไปไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้อ่ะ พอแล้ว
น้ำมันมานี่ นี่ไก่ชนเรายังเหลือนะฮะลูกไก่ สองสามตัว อย่ามาหลอยแล้วล่ะเดี๋ยวเป็นลูกไผรักนะ เอ้ย ไป โอ้มาบนขอบไก่ครับพี่น้อง
คอกไก่
อันนี้เขากับ กลางวัน กลางวันเขาค่อยเปิดครับพี่น้องเออบ่แม่นยามมื้อคืนเขาค่อยปิดไว้ให้ไก่เขา กลางวันเขาก็ปล่อยไก่ออกไปตามธรรมชาติครับ
ไก่ที่เหลืออยู่สามตัว
โอ้ยเหลือเยอะอยู่อยู่ข้างนอกข้างนอก
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเขากลับมาอยู่เขาจะ กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ ครับสำหรับไก่ชน
ไปจ้ะ ได้แล้วเหรอกล้วย
ไปไปถ่ายตรงนี้ มีต้นเงาะก็มี
นี่ก็มีเงาะ มีผลไม้เกือบทุกอย่าง
อืม
เงาะกล้วยมะม่วงองุ่น เอ้ยไม่ใช่
น้อยหน่าขนุน
น้อยหน่าขนุนมะละกอ ส้ม
มาครับ ตอนนี้เราได้กล้วยแล้วพี่น้องเขา
ไป
กลับไปฟังนู่น
ไปกับ
มาลุ้นกันครับว่าเราจะข้ามสะพาน
ดูสะพานนะคะ
รอดไหม
บรรยากาศโคตรดีอ่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอ้ย
ดูวิวบ้านตรงนี้ดีกว่า
นี่นะคะ
บ้านนี้สวยมาก นะครับ
นี่มี สะพานข้าม บรรยากาศหน้าดิ้ง
มันมาเจออีกต้นเลยกล้วยหอม
ไหนคะ
นี่เป็นกล้วยหอม
อุ้ยอันนี้กล้วยหอมครับ
อืมมาดูฝั่งนี้ นี่กำลังเต็มเครือเลย
นี่ อ่ะ ตัดค่ะ
วิธีตัดกล้วยหอมอันดับแรกนะครับ
รู้จริงหรือเปล่า
เราก็ต้องตัดต้นมันไว้เพื่อให้หน่อมันขึ้นไวโตไว
เหรอ
ใช่
ใครบอก
เขาบอก
เขาไหน
ลุงนี่เนี่ยอ่ะอันนี้ตัดตัดนี่ก่อนก็ได้อ่ะ อืม
ใครบอก
พอได้ไหมแล้วก็ตัดในห้ามจับแรงนะครับเพราะว่ากล้วยหอมมันกรอบมันจะหักง่ายถ้ามันยังไม่สุกอ่ะ ต้องวางเบาๆ แล้วก็มาตัดต้นมันออก ให้หน่อมันโตไว
โอ้
นี่พ่อก็มามัดค้ำไว้ เอาไว้ เอาไว้ค้ำต้นอื่นอีก นี่เราก็ หั่นเลย ให้มันย่อยไว ก็ทิ้งไว้เลยครับเดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย
ไป
ถือกลับไงวะเนี่ย ยกไปด้วยนะมือกล้องอันนึง
นี่สะพาน อุ้ยยางหยดใส่มืออ่ะ
ตัดขวนมันโลดบ่ฮึ
ค่อยๆนะ เอ็งไม่ตัดข้างล่างก่อนเหรอ
ไปข้างบนก่อน
ตัดข้างล่างก่อนไม่ได้เลย
เอาเหรอ
ไปแล้ว
อันนี้ทำอะไรคะ
ตัดกล้วยหอมไปกินกรุงเทพนั่นครับ
ได้ปะ
ได้ครับพ่อมันซื้อพันธุ์นี่หยังนี่พ่อ
คาเวนดิช
ฮะ
คาเวนดิช
คาเวนดิชทำมาตั้งแต่
กล้วยหอมคาเวนดิช หอมเขียว
แม่ก็ตำส้มตำอยู่
มันคือกล้วยหอมเขียวบ่
อ่า ที่นักกีฬาเขาเอาไปกินนะ
บนเล่ไทยสนาบ่พอว่า
ชนะ
บ่ได้เบิ่งครับ เสียดายเนาะบ่น่าตกรอบเด้
เอาคนละกินแล้ว เอามาก่อน นะ
มันก็สิเปลี่ยนอย่างกล้วยหลายอันโพด
มันไม่ค่อยแซะง่าย
อะ
ต้นมันตายก่อน เอ้ยเบิ่งแม่แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่น่ะ
แม่ตำเสร็จแล้ว
ไปแล้วไม่บ
เสร็จ
ไปส่องมึงดูน่ะตาแซ่บบ่ตำบักหุ่ง
รู้เรื่อง
แม่
ตำบักหุ่ง
จังอยู่ในครก
ตำหมักหุ่ง
ว้าว
กินพริกมันเผ็ดน้ำมันกินน้ำอะไรมัน
อืมแต่แซ่บเด้เนาะดีไหม
ไอ้ติ๋วตำบักหุ่งเป็นได้ล่ะ เราบ่เอาเส้นบักหุ่งลงพร้อมอัน เอาพริก เราตำบักพริกกับอันเครื่องปรุงก่อนเด้ค่อยเอาตำบักหุ่งเส้นบักหุ่งลงทีหลัง
ไปจ้า
เฮ็ดคือจั่งซุมร้านดังๆเฮ็ดนี่ติ
แม่น แล้วเราก็ตำเส้นใส่
เพราะว่าลุงไปรับเคสญี่ปุ่นนะ
อะไรคะ
ครับ
มันสิง่ายกว่า
มาครับมา
รับคนละหม่อง
ก็มาอ่อมไก่ครับ โอ้เสียบ
พอแล้ว
อืมอิ่มแล้ว เบิดเลยเบิดนะ